สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Make Money ครับวันนี้นะครับไปเจอเว็บใหม่มานะครับก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด เว็บมาใหม่นะครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับเว็บที่ชื่อว่า ORSON นะครับ ตัวเว็บตัวนี้นะครับเป็นการทำงานแบบ ใช้บอทนะครับในการทำงานคือเราสามารถลงทุนแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็สามารถถอนเงินได้ตลอดนะครับมาดูวิธีการสมัครนะครับวิธีการสมัครของตัวเว็บ ORSON นะครับเว็บตัวนี้นะครับ เมื่อกดลิงก์สมัครเข้ามานะครับตัวแรกที่เราจะต้องกรอกตัวนี้นะครับก็คือให้ตั้งชื่อนะครับเป็นชื่อผู้ใช้งานนะครับก็ต้องไม่ซ้ำกับคนอื่นที่ตั้งมาแล้วด้วยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับให้ใส่ศูนย์ด้วยแล้วก็กดรับรหัส โอ ที พี นะครับเมื่อได้รหัสเรียบร้อยก็นำมาใส่นะครับแล้วก็ตั้งรหัสผ่านสองครั้งให้เหมือนกัน จากนั้นก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับแล้วก็วิธีการทำงานนะครับในตัวของเว็บตัวนี้นะครับเราสามารถดาวน์โหลดนะครับ ผ่าน iOS ก็ได้ Android ก็ได้หรือว่าเล่นผ่านเว็บ Google นะครับก็ได้เหมือนกัน มาดูนะครับในส่วนของการทำงานและหารายได้นะครับของผมสมัครเข้ามาใหม่นะครับวันนี้ นะครับยอดเงินข้างบนนะครับก็ยังเป็นศูนย์บาทนะครับเหมือนเพื่อนๆที่สมัครเข้ามานะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือ กดมารับฟรีก่อนนะครับเพราะว่าเว็บตัวนี้บอกว่าฟรีสิบดอลลาร์หรือมูลค่า สามร้อยสามสิบ บาทนะครับให้กับทุกคนที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับตอนนี้นะครับของผมนะครับยอดเงินยังเป็นศูนย์นะครับ ก็วิธีการรับนะครับตัวสิบดอลลาร์นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมาดูว่ารับตรงไหนนะครับแต่ก่อนอื่นมาดูตัวระดับบอทของตัวเว็บตัวนี้กันก่อนนะครับตัวนี้นะครับเราดูตรงนี้ได้นะครับว่าเราต้องการที่จะลงทุนระดับใดนะครับสำหรับสายลงทุนนะครับก็สามารถเลื่อนดูนะครับระดับหนึ่งถึงห้าด้านบนตรงนี้นะครับ จะแยกเป็นสองส่วนนะครับก็คือตัวบนนะครับก็คือเป็นตัว ราคาบอทแล้วก็ตัวล่างนะครับเป็น ราคาในการเปิดใช้งานบอทนะครับอัตโนมัตินะครับ ก็ ต้องเอาสองตัวนี้นะครับบวกกันแล้วก็เติมเงินนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับเดี๋ยวผมจะสอนใน ถัดไปนะครับก็ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับว่าเว็บตัวนี้ทำงานยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตัวนี้เราสายฟรีนะครับสมัครเข้ามาใหม่นะครับกดตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อรับนะครับบอทฟรีนะครับตรงนี้นะครับ ก็คือเพื่อกดรับนะครับเงินสิบดอลลาร์แล้วก็ซื้อบอทฟรีนะครับหนึ่งตัวได้ทันทีนะครับ เราก็กดตรงนี้เข้าไปเลยนะครับจากนั้นนะครับก็ให้สังเกตนะครับด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะได้รับ ราคาในการเปิดบอทนะครับ ก็คืออยู่ที่สิบดอลลาร์เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือทุกคนจะได้เหมือนกันแล้วก็เราสามารถชำระเงินในการค่าซื้อบอทตรงนี้นะครับศูนย์บาทได้ทันทีนะครับ ก็สามารถที่จะกดนะครับชำระเงินนะครับ กดที่ ศูนย์ตรงนี้นะครับพอเรากดมานะครับก็จะ เขียนว่าการซื้อนะครับสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้นะครับเมื่อเรากดซื้อเรียบร้อยนะครับระบบยังไม่ได้ทำงานสร้างรายได้ให้เรานะครับเราต้องมากดที่รูปคนก่อนนะครับ พอกดมาที่รูปคนนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ ดูที่อ่าตรงนี้นะครับ รายการบอทนะครับด้านบนตรงนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเรามีการเติมเงินหรือสายฟรีนะครับบอททุกตัวนะครับที่เรากดซื้อจะมาอยู่ช่องนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ หน้านี้นะครับแล้วให้เรากดนะครับอ่าเริ่มต้นการใช้งานตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่กดเริ่มนะครับเงินก็ยังอ่าไม่สามารถที่จะเข้ามาในบัญชีของเราได้นะครับพอเรากดเปิดใช้งานนะครับเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ระบบนะครับก็จะทำเงินให้เราอัตโนมัติเลยนะครับตรงนี้นะครับเราไม่ต้องมาทำงานทุกวันนะครับไม่ต้องมาส่งงานทุกวันไม่เหมือนกับเว็บอื่นๆที่ได้รีวิวไว้นะครับตัวนี้ก็คือเราซื้อนะครับแล้วก็ลงทุนครั้งเดียวนะครับแล้วก็รอปันผลนะครับตัวฟรีนี้นะครับได้สามสิบวันเลยนะครับก็เดี๋ยวเราลองดูว่าผลตอบแทนแต่ละวันได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็การถอนนะครับขั้นต่ำอยู่ที่สิบดอลลาร์นะครับต่อครั้งนะครับแล้วก็มีค่าธรรมเนียมหักอยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะดูรายได้ตรงนี้ได้นะครับว่าตอนนี้เราทำงานได้เท่าไหร่นะครับ มาดูวิธีการผูกบัญชีกันบ้างนะครับเมื่อเราสมัครแล้วก็เปิดใช้งานเรียบร้อยนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราจะถอนนะครับให้เรามาตั้งค่าผูกบัญชีนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับมาดูตรงนี้ก่อนเราสามารถเชิญเพื่อนนะครับเติมเงินถอนเงินได้ที่หน้านี้นะครับหน้าแรกนะครับที่เป็นรูปบ้าน นะครับส่วนวิธีการผูกบัญชีนะครับ ให้เราไปที่รูปคนนะครับจากนั้นนะครับให้มาเลื่อนมาที่บัญชีธนาคารนะครับตัวแรกนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเพื่อที่จะบันทึกอ่าชื่อบัญชีเลขที่บัญชีของเรานะครับ จากนั้นนะครับอย่าตกใจว่ามันจะน่าจะหน้าตานะครับจะว่างนะครับให้เราดูด้านบนนะครับ มันจะมีคำว่าเพิ่มอยู่นะครับ ก็ให้กดเพิ่มที่ด้านบนนะครับมุมบนนะครับ จากนั้นนะครับพอกดเพิ่มเสร็จนะครับระบบก็จะให้เรากรอกข้อมูลนะครับตรงนี้นะครับว่าเราจะโอนเงินเข้า รูปแบบใดนะครับให้เพื่อนๆเลือกที่บัญชีธนาคารนะครับ จากนั้นนะครับพอกดบัญชีธนาคารเสร็จนะครับให้เรากดที่กำหนดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็กดที่ปุ่มนะครับ ที่ขึ้นหน้าจอนะครับก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นตัวแรกครับเลือกธนาคารนะครับถ้าเราเป็นธนาคาร กสิกรก็เลือกกสิกรไทยนะครับถ้าเป็นไทยพาณิชย์ก็เลือกไทยพาณิชย์นะครับจากนั้นก็ใส่ ชื่อนามสกุลจริงของเรานะครับแล้วก็ใส่เลข บัญชีธนาคารนะครับ ใส่แค่สามช่องนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับในการผูกบัญชีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูรายได้นะครับว่าสิบสามชั่วโมงผ่านไปนะครับ ผมทำงานตอนตอนค่ำนะครับ แล้วก็ตอนเช้าตื่นมาดูนะครับ ตอนนี้ครับรายได้นะครับก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ตัวนี้ไม่ใช่เป็นหน่วยบาทนะครับ เป็นหน่วยดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดว่าครบ สิบ ดอลลาร์เราก็สามารถถอนได้ทันทีนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับ ตัวนี้มาใหม่นะครับ ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับ แล้วก็สามารถสมัครได้ฟรีนะครับ รับเงินทดลองนะครับ ในการทำงานอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้เราสามารถ Copy นะครับ ไปเชิญเพื่อนต่อได้นะครับ ก็จะมีรายได้นะครับ จากการเชิญเพื่อนนะครับ และก็การทำงานของเพื่อนนะครับ ระดับแรกอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ระดับถัดมาก็อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ และ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเติมนะครับ เราก็สามารถเติมเงินได้นะครับ สามารถถอนได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เมนูนะครับ ตรงนี้ถ้าถอนก็ขั้นต่ำสิบ ดอลลาร์นะครับ เราก็ใส่จำนวนเงินนะครับ ที่จะถอนลงไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบรีวิวนะครับ การสมัครนะครับ แล้วก็การเล่นนะครับ ในเว็บ ORSON ไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยนะครับ สอบสามารถนะครับ สอบถามที่แอดมินนะครับ หรือว่าสอบถามที่ในไลน์กลุ่มได้นะครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์สมัคร แล้วก็ลิงก์ไลน์กลุ่ม และก็ไลน์ของแอดมินนะครับ ไว้ด้านล่างคลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสมัครนะครับ แล้วก็มีข้อสงสัยนะครับ วิธีการใช้งานต่างๆ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวนะครับ เว็บ ORSON นะครับ เว็บใหม่ไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับ วิธีการทำงาน การเติมเงิน แล้วก็การสร้างรายได้ที่มากขึ้นนะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ ก็ก่อนจากวันนี้ฝากกดนะครับ ติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารข้อมูลต่างๆในเว็บไซต์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ